เฮดดี้ครัวมาแล้ว เดี๋ยวพี่ปั่นต่อเองน้อง ไม่เห็นกู อ๋อโดนโดนช็อตมันก้มหน้าวะ อุ้ยล้มไปแล้ว พี่เดวิดขิง อย่าแขวนเครื่องระเบิดก็พอไอสัตว์ ครึ่งแล้วเพื่อนอย่าลากมาทางนี้ก็พอ โอเคแขวนอยู่ใกล้อยู่ อย่ามานี่นะ โอ้โหแล้วหัวแดงมาทางนี้ โอ้โหเรียบร้อยแล้วมันมาทางนี้ไอสัตว์ดีว่าเครื่องไม่ระเบิด perk ทำงาน และกูเนียนไง ไม่มี perk เนียนแต่พี่จะเนียนไง <laughs> ไปไหน ไปแล้ว โอ้ยใช้กล่องเลยดีกว่าที่นี่มีกล่องวะ เล่นไม่กระทืบเครื่องด้วย โอเคกูอัดกล่องเลย ยังอ้อมอยู่ยังอ้อมอยู่ อุ้ย เกือบระเบิด อย่ามาทางนี้เพื่อน ปั่นอยู่ ไฟจะติดแล้ว โอ้แล้วมันมา แข่งเครื่อง รักตัวกลัวตายไอ้เหี้ยทำให้ปั่นช้าแต่จะเสร็จแล้วเพื่อน ยื้อไว้เพื่อน ยื้อไว้ โอเค ขอแค่นั้นแหละ แล้วมันมาไง <laughs> ออนอยู่ข้างบน ขอกล่องหน่อย โคเรียวอเตอร์ห้าหนึ่ง เฮ้ยกุญแจ โอ้ my god ได้กุญแจ เรียบร้อย กูเจอหลุมเมื่อไรล่ะรู้เรื่อง จะปิดหลุมแต่กูก็เปิดได้นะจ๊ะ ไปละ เย็นไว้เพื่อน เห็นกูปะนะ และเห็นชัวร์ แต่กูเห็นก่อนไงโทษที อ้าวแล้วไปเลย อะไรปะนะ อินเดียมาจุกนะนายจ๋า มี perk นี้ไอ้เหี้ยปั่นช้าชิบหายเลย โอเคอยู่นู่น อุ้ย เห็นออร่ารัวๆแต่มันมันหันหน้ามาทางนี้ อ๋ออยู่กับเพื่อน โอ้แล้วเพื่อนเจ็บหมดเลยไอ้เหี้ย ล้มละหนึ่ง เย็นไว้ <laughs> อุ้ย มีหลุดเอง สวยงามเพื่อน อ้าวเดวิดไอ้เหี้ยไปทำเหี้ยอะไรอ่ะ ไม่มีไฟฉายวะเพื่อนเดี๋ยวนะ ไม่โดน ลงมาเพื่อน ลงมา ลงมาจะฮิวให้เนี่ย อุ้ยเข้าหน้าประตูเลยอู้แล้วใครแอบตู้ เสามีใกล้ๆไม่แขวน อุ้ยโนวันไอ้เหี้ย <laughs> ไม่ได้แดกครับ